ผมขอแนะนำร้านเติมเกม Roblox ราคาถูกเลยนะครับ ต้องซีมาช็อปเท่านั้นนะครับ ใช้ระบบการเติมแบบ Roblox ID Pass นะครับ เป็นโลแท้นะครับ 100% นะ คุ้มๆเลยนะครับ rate ก็ประมาณนี้เลย อีกทั้งนะครับ ยังมี ID ไก่ตัน Anime Adventure นะครับ พร้อมการันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมาย โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเล่นอีเวนต์ใหม่นะครับผม บาคุกันนะลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับ แล้วก็ อีเวนต์พลุนะครับ หรือว่าอีเวนต์ของด่านพุชี่อยู่ไหนนะครับ ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้ถูกเอาออกนะครับ ก็ให้เราเดินมา ถ้าเกิดมาจากทางขวานะครับ ก็เดินมาทางขวานะครับ แล้วก็หันซ้ายนะครับ จะเจอกับที่ลงอีเวนต์เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้ปรับ rate อีเวนต์อันนี้แล้วนะครับทีนี้ผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนหาทุกตัวก่อนนะครับ ว่ามันทำยังไงหายังไง นะครับ ผมก่อนแรกนะครับให้เรานะครับเดินมาที่เดนตรงนี้นะครับ continue นะครับ นี่ครับกดปุ๊บนะครับ เราจะได้ตัวแรกมานะครับ เป็นตัวนี้นะครับแมนติสนะครับ นี่ครับคือ Talk to Dan นะครับ ก็จะได้มานะครับ ตัวที่2นะครับ ก็ให้ชนะนะครับด่านบาคุกัน challenge นะครับ โดยใช้แดน unit นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับใช้เมีย อันนี้ก็ ชนะนะครับ ชนะโหมด challenge บาคุกันก็จะได้ไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แค่เล่นน่าจะได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็น unit ตรงนี้นะครับ นี่ครับชนะ map นะครับ โดยการใช้แดนนะครับ อันนี้ก็คือแค่ชนะก็จะได้แดนมานะครับ อันนี้ก็คือแค่เข้าไปชนะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็คือได้ตัวมาแล้วก็เอาตัวมาไปเล่นนะครับ แค่นั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผมโอเคครับ เข้ามาในเกมแล้วนะครับ โหมดนี้นะครับ มากับเพื่อนไม่ได้นะ แล้วก็ด่านนี้นะครับ มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ ทางออกมันอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ปะ ตรงนี้เหรอมั้งครับนะ โอเคครับ ฟาร์มเงินนะครับ วาง bubble head นะครับ แล้วก็ ตัวเดียว วาง bubble head อัพตันก็จบแล้วนะครับ extreme หรือ normal ดี เห็นบอกว่าด่านง่ายนะครับ งั้นเดี๋ยวกดเป็น extreme แล้วกันนะ เห็นบอกว่ามันเป็นคือด่านง่ายนะครับ อ่ะ ใช่ด้วยนะครับ ออกมาตรงนี้นะครับ เอามาสองคนเหรอ ผมนึกว่ามาหลายคนไม่ได้ อ๋อ มันยังไม่โหลด มาแล้ว เดินช้าจังอะ มันดูเลือดยังไงวะ อ๋อเนี่ย เลือด289 what the fuck เลือดโคตรน้อยอะเลือด289อ่ะ เดี๋ยวคูณ3เลยเอา มันไปแล้วอะ ผมไม่มีตังค์อะ ไม่รู้ว่าคนที่มากับผมเนี่ย เขาจะวางตัวอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ เขาวางตัวอะไรทำไมมันตายวะ อ๋อ วางคูลเลอร์ อ๋อ วางกันไปครับ เดี๋ยวผมตรงนี้น่าจะผ่านหมดนะ เดี๋ยวผมวางอีวานตรงนี้1ตัวนะครับ จบตัวเดียวชนะเลยหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยววางไว้ตรงนี้อ่ะ แล้วก็เทียบเบียวไว้ตรงนี้ ชนะแล้วมั้งเนี่ย ด่านมันง่ายนะครับ มี20 เวฟนะครับ โอเคครับจบแล้วนะครับ ได้แดนมานะครับ ได้มีอาครับ2ตัวนะครับเดี๋ยวกด return ไปใส่ตัวกันก่อน นี่นะครับเราปลดล็อกตัวออกโตกอนกับเพนจีแล้วนะครับแล้วก็ unit เนี่ยได้มา2ตัวแล้วนะครับ ก็คือการที่จะได้ตัวนี้นะครับต้องเอาตัวนี้มาเล่นนะครับก็คือแดน นะครับผม นี่ต้องใช้มีอานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะใช้แดนอันนี้ใช้มีอา ก็ไม่มีอะไรยากครับต่อไปก็ให้เราถอดตัวนี้2ตัวนี้นะครับออกมานะครับ แล้วก็ไปที่ unit ที่เราได้มา2ตัวนี้นะครับกดใส่ไปเลยครับปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเอาตัวเงินเนี่ยไปได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเอา ได้หรือเปล่าวะอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเอาออกดีกว่าครับน่าจะได้แหละมั้งตัวเงินอ่ะก็แค่ตัวเงินเองครับ เอาออกดีกว่าครับเอาชัวร์ อ่ะใส่ orb นิดนึงใส่ orb นิดนึง อ่ะใส่ orb ใส่ orb ลุงด้วยอ่ะ เลเวล1นี่มันตีเท่าไหร่ damage 100ตี 5.5 วิ แต่ผม up เวลให้มันหน่อยอ่ะ up เวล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 ตัวกีกี้มีคนเม้นจัวพี่ยับรวยเกินตัว EXP ผมมี500ตัว <laughs> ตัว EXP ผมเยอะมากดูดิมีอีกอ่ะ ตัว EXP ผมเยอะชาติเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดู ดูดิเนี่ย <laughs> ดูดิ โคตรเยอะอ่ะ โอเคครับปลาตัวนี้ตีเท่าไหร่ละ214เอาเพิ่มมา100ไป โอเคเดี๋ยวเราเปิดเอฟเฟกต์นะครับจะดูกันนะว่ามันตีเอ้ากดผิด เปิดเอฟเฟกต์นะครับดูว่ามันตียังไงนะออกภาพกากเลยโอเคไม่เป็นไร อันนี้ผมปรับเป็น normal ธรรมดานะครับเดี๋ยวดูที่มันตียังไง โอ้ใช้เป็นดาโก้มาตีนะครับ โอเคประมาณนี้ไหวเปล่าวะ ไหวเปล่าเดี๋ยวผมลองวางตัวนี้ดูอ่ะเดี๋ยววางใกล้ๆนะครับ โอเคครับก็เรียกนกอีกตัวหนึ่งออกมา โอเคโอเค ก็ใช้2ตัวนี้นะครับในการผ่านภารกิจนะครับเดี๋ยวผมอัพ ก็ skill ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรนะ เดี๋ยววางอีกตัว คูณ3ดิรออะไรอ่ะ หลุดไปแล้ว หลุดหรือเปล่าเอาไม่หลุดไม่หลุด bug มัน bug เฮ้ยอันนี้หลุดจริงเฮ้ยอันนี้หลุดจริง อันนี้หลุดจริง โอเคเดี๋ยวผมอัพ ประมาณนี้น่าจะชนะน่าจะชิวแล้ว วางอีกเดี๋ยว ตีไม่ทันนะตีนาน โอเค skill ก็เป็นประมาณนี้นะไม่มีเปลี่ยนนะที่ผมเห็นนี่ยังไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยววางแดนอีก2ตัวตรงนี้อ่ะ ให้ดาโก้มาตีครับ อัพ ยังคงเป็นท่าเดิมนะหรือมันมีท่าเดียวน่าจะมีท่าเดียวหรือเปล่า ครับ ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นแล้วนี่ครับน่าจะมีท่าเดียวนะเป็นท่าเดียวกันหมดเลย จริงด้วยท่าเดียวกันหมดเลยนะครับโอเคครับผมก็ไม่มีอะไรยากครับก็ใช้2ตัวนี้นะครับ ผ่านด่านนะครับ ถ้าใครคิดว่ามันง่ายไปก็ทำเหมือนผมก็ได้นะเอาตัวออกนะเพื่อเหลือแค่นี้นะจะได้ดูยากหน่อย โอเคผมจะเราเล่นกันจบเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ผมก็เล่นจบแล้วนะครับ ใช้แดนกับมีอา2ตัวนะครับก็ยังคงได้แดนกับมีอานี่ครับได้ตัวเพิ่มมาแล้วเป็นตัวเขตนะครับ แล้วก็ได้กริฟฟินมานะครับ ครบแล้วนะครับ ตัว unit ก็จะมีประมาณนี้นะครับ4ตัวนะ ตัวใหม่ นี่นะครับ ก็จะได้ตัวนี้มา แล้วก็ได้ตัวนี้มานะครับ ก็มันทำอะไรไม่ได้อะเอฟเฟกต์ basic อะไรก็ไม่มีนะครับ มี burn อะไรก็ไม่น่าได้ใช้นะครับ มาคุยกับแดนนะครับ นี่นะครับ ก็เราเล่นไปเลยหมดแล้วนะครับ ก็จะได้ตัวไปแล้วเล่นแค่2รอบเท่านั้นนะครับ รอบแรกเล่นเพื่อเอาแดนกับมีอานะครับ พอเล่นเสร็จปุ๊บ เอา2ตัวนี้มาลงแล้วก็จะได้ทุกตัวแล้ว จบครับ เล่นแค่2รอบครับสำหรับอีเวนต์นี้นะ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราลองดูสัตว์ขี่กันนะที่เราได้มานะครับ ไหนวะ นี่ครับ เดี๋ยวลองดิ โอ้ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เก็บไว้นะ เก็บไว้ของสะสมนะ เอ๊ะ แล้วก็ลองดูอันนี้สิ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ ของฟรีที่ดีครับ เอาไหนเอาดูออกโตปัสดิ นี่ประมาณนี้นะครับ ออกโตปัส แล้วก็มีเป็นเพนจี นี่ เพนกวินน้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวแรก โอเค หมดแล้วนะครับ มีแค่นี้นะครับ ก็ชมคลิปนี้ไว้นะ เผื่อแบบว่าคนยังไม่ได้นะครับ เก็บสะสมไว้นะครับ แล้วก็ตัวพวกเนี้ย ผมแนะนำว่าเก็บไว้4ตัวพอครับ เนี่ยมันกลืนมาเดี๋ยวผมจะย่อยทิ้ง2ตัว มันรกครับ มันรก โอเค ผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะ ชอบคลิปฝากที่ตากดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมอีเวนต์พูเนี่ย อย่าลืมมาเล่นกันนะ ตอนนี้เขาเพิ่ม rate drop ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้